ลาวบ่แม่ จำได้บ่บูเลขปากกามีบ่ สาธุสาธุสาธุขอให้ตัวเลขนี่เป็นตัวเลขนำโชคนำลาภเด้อแม่ลาวพัฒนา พี่น้อง ระดับเจี๊ยบมันต้องเซียมซี่ขนาดนี้ มันจังสิสมความยิ่งใหญ่อลังการ อ้าวเรื่องจริง ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดทอใหญ่เนาะค่ะจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุคนค่ะมื้อแลงผู้ใดที่จะไปตำน้อยตำลาวข้ามแม่น้ำโขงก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่าง ให้มีเงินปลดหนี้ปลดสินค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุ ทำบุญกันค่ะมื้อนี้กะมาทำบุญเนาะค่ะขอพรท่านแม่โสมาแล้วก็ปู่นิลพัฒน์นาคราชเนาะค่ะปู่องค์ดำเนาะค่ะ เมื่อกี้กะไปวัดหลวงพี่แซมมาเนาะค่ะพี่น้อง จะว่าข้ามแม่น้ำโขงมื้อแลงมันสิออกอีหยัง เดี๋ยวเย็นๆมาเจอเจอกันอีกทีเนาะค่ะเดี๋ยวจะให้แนวทางเนาะค่ะผิดถูกประการใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะเจี๊ยบเป็นคนที่นับถือพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแฮงเนาะค่ะลูกแม่น้ำโขงเนาะค่ะจังหวัดอุบลราชธานีวัดหลวง พ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องวัดปากแซงคือที่สุดเนาะค่ะทุกครั้งที่กลับไปก็จะต้องไปไหว้สักการะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ก่อนที่เราจะขอพรเปิดโชคเปิดลาภใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง คุณพระพุทธคุณพระธรรมก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆวัดทอใหญ่เนาะค่ะ บ่ได้มาระยะหนึ่งเนาะค่ะเนื่องด้วยเดินทางออกต่างจังหวัดหลายเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นจังหวัดนครนายกลพบุรีสระแก้วเนาะค่ะพี่น้อง นครปฐมเนาะค่ะหลายๆจังหวัดเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดมาเนาะค่ะ เกิดจากความศรัทธาของเจี๊ยบเองเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮามีศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อวานก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรหลวงปู่สวงเนาะค่ะขอให้มีโชคมีลาภ ก็ได้โชคลาภเนาะค่ะดังใจปรารถนาเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาถ้ามีบุญแล้วเนาะค่ะพี่น้องซื้อเลขตัวใดมันก็ถูก อย่าคิดว่าการที่เฮามีโชคมีลาภมันเกิดจากความบังเอิญมันบ่แม่นเนาะค่ะ เกิดจากบุญที่เฮาเฮ็ดนี่ล่ะบุญล้วนๆค่ะจั่งสิเฮ็ดให้เฮามีโชคมีลาภจั่งสิเฮ็ดให้เฮาเจริญในหน้าที่การงานการเงินเนาะค่ะโดยเฉพาะโชคลาภเนาะค่ะผู้ใดที่ทำบุญเนาะค่ะพี่น้องบ่มีดอกว่าบ่อยากถูกหวยหรือว่าบ่อยากได้ โชคลาภผู้ใดทำบุญอยากได้โชคลาภกันทั้งนั้นล่ะค่ะ โชคลาภก็คือบุญที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง บุญเฮาเฮ็ดชาตินี้เฮาเห็นเนาะค่ะพี่น้องชาติที่แล้วเฮาเฮ็ดมาเฮาแนมบ่เห็นดอก ตะเวนทำบุญสร้างบารมีสะสมแต้มบุญเนาะค่ะพี่น้อง เย็นนี้รวยเฮงปังเหมือนเดิมค่ะ เจี๊ยบบ่มีหยังให้ดอกพี่น้อง ตัวเลขโชคลาภก็ให้เป็นบางครั้งบางคราวเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ว่าเราโอกาสแล้วแต่อ่าเหตุผลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะ แต่ว่ารัฐบาลไทยให้ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นเจ็ดหกแปด เจ็ดเก้าแปดเนาะค่ะ แปดหกแปดเก้า เจ็ดแปด สองห้า หนึ่งแปด สี่หก สี่เก้า กันสองห้ามามืดไว้เนาะค่ะพี่น้องน่าจะมามืดอยู่สองห้าเดี๋ยวเฮามาตั้งจิตอธิษฐานไหว้ขอพรพระเจ้าใหญ่องค์ตือพร้อมๆกันค่ะ พี่น้องอยากได้หยังกะอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันค่ะ เจี๊ยบเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะบางเทื่อพี่น้องกะบ่มีเวลาทำบุญเนาะค่ะเนื่องด้วยหน้าที่การงานเห็นคลิปแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเด้อพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะมื้อนี้มาขอพรเนาะค่ะท่านแม่โสมาเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งเนาะค่ะหม่องอยู่หม่องเซาของท่านแม่โสมาเจี๊ยบเป็นคนที่ผูกพันเนาะค่ะกับท่านแม่โสมาเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นภาษาบ้านเฮากะครึ่งคนครึ่งงูครึ่งพญานาคนี่ล่ะมีเงินติดกระเป๋าสาธุเดี๋ยวลงไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาภเนาะค่ะท่านแม่โสมาเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้มาโดนละเด้นานมากเพราะว่าออกไปสระแก้วเนาะค่ะไปอรัญญประเทศสระแก้วติดเขมรดูหลายก็เลยบ่ได้แวะมาทั้งที่วัดก็บ่ได้ไกลจากเรือนเนาะค่ะพี่น้องเฮามีโชคมีลาภเนาะค่ะแตกสามโตตรงรัฐบาลแนวทางรัฐบาลที่ให้ไปเนาะค่ะพี่น้องเฮาจะกลับไปทำบุญเนาะค่ะวัดที่เจี๊ยบไปขอโชคขอลาภแต่บ่ทันบอกเนาะค่ะวัดใดให้เลขมันออกก่อนเดี๋ยวเฮาไปสักการะขอพรเนาะค่ะท่านปู่นิลพัฒน์นาคราชเนาะค่ะพี่น้องทุกครั้งที่มาก็ได้โชคลาภเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นตำน้อยตำลาวเนาะค่ะแต่บ่ค่อยได้ขอรัฐบาลดอกเพราะว่ามันท่าโดนรัฐบาลกว่าสิออกอะโอ้เดี๋ยวหาท่านแม่ก่อนอ้าวท่านแม่คือได้ชุดไทยมาหลายไปหาท่านแม่โสมาก่อนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะบรรยากาศเงียบสงบเย็นสบายเนาะค่ะผู้คนก็บ่ค่อยพลุกพล่านเนาะค่ะพี่น้องถ้ามากะให้มื้อให้เป็นมื้อวันปกติเนาะค่ะพี่น้องเสาร์อาทิตย์คนจะหลายแน่เนาะค่ะท่านแม่โสมาเนาะค่ะศรีวิกาเทวีเนาะค่ะพี่น้องนาคีฝันเห็นท่านแม่ดูเด้เวลามีเรื่องมีราวนี่ความเชื่อความศรัทธาไผมันเด้อพี่น้องเวลามีเรื่องมีราวใดๆก็ตามแต่อิหยังสิเกิดขึ้นเนี่ยสิฝันเห็นท่านแม่ก่อนองค์แรก ถึงรางวัลที่หนึ่งวันนี้เนี่ยเป็นหยังแม่สิขึ้นหลังคาให้จังบ่ฮ้อน เดี๋ยวเอามาไหว้ขอพรเนาะค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตสาธุบุญกุศลใดที่ลูกได้เฮ็ดได้สร้างมามื้อนี้ลูกหลานขออนุโมทนาสาธุบุญขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านแม่โสมา ตลอดจนองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงจิตดวงวิญญาณ ทุกๆดวงบารมีปู่นิลพัฒน์นคราชบารมีแม่โสมาดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานมื้อแลงขอให้แตกลาวพัฒนาสามตัวตรงถ้าลูกแตกลาวพัฒนาสามตัวตรงลูกสิกลับมาทำบุญสร้างบารมีให้ท่านแม่ท่านปู่สาธุ กายะวาจาจิตตังอันใดบ่พอได้ก็ให้ได้อันใดบ่พอมีก็ให้มีเด้อมื้อแลงแม่ สาธุ รวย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  รวยอย่างเดียวล่ะมื้อแลง ลาวบ่แม่ จำได้บ่บูเลข ปากกามีบ่ เดี๋ยว สาธุสาธุสาธุขอให้ตัวเลขนี่เป็นตัวเลขนำโชคนำลาภเด้อแม่ลาวพัฒนา สาธุ จังไดแม่ก็ให้ล่ะอ่าลาวมื้อแลงเดี๋ยวเจอกันกับข่อย ค่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปหยิบเซียมซี่ให้เป็นแนวทางมื้อแลงมักเลขตัวใดก็ไปซื้อเอาเด้อพี่น้องถูกหวยอ่ะล่ะ เดี๋ยวจะไปหยิบแนวทางให้บ่แพงดอกแต่จะถือบ่ถือกะ อีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะแต่ใดๆก็ตามแต่บุญใดที่เฮ็ดมากะขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุคนค่ะ
นิยะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
มื้อแลงมันมีห้าบ่คือห้าอย่างเดียว
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ได้โปรดจงรับ เพื่อประโยชน์
ขอลาวปู่ก็น่าลองเบิ่งเผื่อได้เนาะ
ที่มีและนายเ
ลองขอลาวปู่เบิ่ง เดี๋ยวเจี๊ยบจะจุดอ่าธูปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องว่ามันสิได้หยัง
ยะ
พอได้เติมน้ำมันทำบุญ
ปริปุเรนติสาคารัง
เฮงเฮงรวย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 ปังปังเลขบารมีท่านปู่ อู้ยสวยจังเลยท่านแม่สวยมาก อันยาวๆไปไหนอ่ะป๊า เขาตัดลงเนาะมันยาวโพด นี่ พี่น้อง ระดับเจี๊ยบมันต้องเซียมซี่ขนาดนี้มันจังสิสมความยิ่งใหญ่อลังการ อ้าวเรื่องจริง ขอแม่ก่อนเด้อ สาธุขอแนวทางเด้อแม่หากมีโชคมีลาภกับพี่น้องสายบุญลูกจะกลับมาทำบุญถวายผ้าถุงสวยๆให้เอาผ้าถุง ตอนนั้นมันยาวกว่านี้เด้พี่น้อง อันนี้มันเขาตัดคอนลงมาละมันต้องแบบนี้ สิได้ถือเลขหลาย มาอันใดบ่พอได้ก็ให้มี อันใดบ่พอมีก็ให้ได้ เว้าถืออยู่บ่เว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อ ยาวไปเลยเด้อ เลขเดียวกับหลวงปู่สวงสิบหกสิบเก้า สาธุ โอเคสิบหกสิบเก้ายาวไปยาวไป